แต่รอบแปดโมงเช้า นาทีนี้ไปกันที่ ต้องยกให้เป็นรอบของพลตรี
เออ
มีคลิปคลิปหนึ่ง จะบอกว่าหลุด หลุดก็คือ
ไม่ตั้งใจ
มันออกมาโดยไม่ตั้งใจแต่ถ้าคลิปปล่อย
เออแต่อันนี้จะเรียกว่าปล่อยมากกว่าคือตั้งใจให้หลุด
แต่ถ้าใช้คำว่าปล่อยมันก็คือตั้งใจใช่ไหม
ตั้งใจให้หลุดให้เผยแพร่
ต่อไปนี้ ต่อไปนี้เราเรียก มันว่าคลิปแอบก็คือแอบอัด
เออ ค่ะ
แล้วก็ ลบออกมาโดยตั้งใจเรียกว่าคลิปปล่อย
อืม ค่ะ
ในคลิปนั้น ฝั่งหนึ่ง ก็เป็นนายทหารระดับพลตรีระดับผู้บัญชาการ
ผู้บัง ถือว่าเป็นผู้บังคับบัญชา อืม คุยกับผู้ใต้บังคับบัญชากับอีกฝ่ายหนึ่ง
อีกหนึ่งนั้นก็ระดับหมู่
หมู่
ดูไปดูมาหน้าตาคล้ายกับหมู่อาร์ม
ค่ะ
คนที่ ลุกขึ้นมาแฉหน่วยของตัวเอง ในคลิปนี้กระจายกันออกมาเมื่อวานโอ้โหป่วนทั้งกองทัพบก
แน่นอนสนั่นหวั่นไหวเอาไปฟังซิว่าคลิปอันนี้เขาคุยอะไรสนทนาอะไรกัน
ไปฟังกันสักนิดสิไหมครับ
เชิญค่ะ
ข้างหน้ายังไม่รอดหน้าเองทำอีก เขาไม่มียกโทษกันให้บ่อยเขาให้โอกาสคนแค่ครั้งเดียวเท่านั้นครั้งต่อไปไม่ต้องพูดถึงเพราะถือว่าไม่ใช่เด็ก โตแล้ว ถ้าเป็นเด็กๆก็ไม่ว่าแต่ทุกวันนี้ไม่มีทางยิ่งชั้นยศยิ่งสูงยิ่งหนักอย่างข้าเนี่ยพลาดคือจะไม่มีการให้อภัยคือจบ ชั้นยศยิ่งสูงยิ่งความรับผิดชอบเยอะ โทษจะหนัก เพราะฉะนั้นเราอยากเจริญก้าวหน้าอยากอยู่ในชีพเนี้ย ก็ต้องไปปรับปรุงตัวศึกษาเรื่องระเบียบวินัยทหาร ไปศึกษาไว้ฝากหัวหน้าธุรการด้วยลูกน้องไว้อบรมให้ดี เรื่องวินัยทหารเรื่องของการปฏิบัติตัว นะ เรามีประสบการณ์มากกว่า มันอาจจะมีใครสั่งสอนมันก็ช่างแล้วแต่เราตอนหัวเราแล้ว ดูให้ดีว่าทหารควรจะทำยังไงเป็นทั้งความคิดจิตใจและร่างกาย ไม่ใช่ภายเฉพาะสวมเครื่องแบบ คิดให้ดีดูให้ดีอายุอย่างน้อยยังมีโอกาสจะเริ่มเติบโตไปข้างหน้า ถ้าเองเป็นอย่างนี้เองก็อยู่อย่างนี้ทั้งชีวิต ไม่มีทางหรอกใครเป็นผู้บังคับบัญชามาแต่ก็เหมือนกันหมด เออ เขาก็ปกครองกันไม่ใช่ปกครองเองคนเดียว ของเราเนี่ยมีคนตั้งสองพันพันกว่าคนนะมั้ง
เอาละครับเอาละครับ
ทั้งที่ พื้นที่
ด้วยความเคารพฮะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเราจะเอาคลิปที่จงใจปล่อย เมื่อสักครู่มาเจาะลึก แต่ไม่ใช่ช่วงนี้ขอเป็นช่วงกลางๆรายการ
ค่ะ
กระซิบนิดหนึ่งฝั่งหนึ่งก็คือหมู่อาร์มหมู่อาร์มก็คือสิบเอกณรงค์ชัยอินทรกวี เสมียนงบประมาณแผนกโครงการและงบประมาณกองแผนโครงการศูนย์ซ่อมสร้างสิ่งอุปกรณ์กรมสรรพาวุธทหารบก
อืม
หมู่อาร์มคนที่ลุกขึ้นมาทำหน้าที่เป็นหัวหมู่ทะลวงฟันของสังคม
อืม
ลุกขึ้นมาแฉหน่วยของตัวเอง
ใช่ แล้วเขา
มีการทุจริตในกรมสรรพาวุธทหารบก
แล้วพอออกมาร้องเรียนก็ถูกผู้บังคับบัญชาข่มขู่คุกคาม
อะไรประมาณนั้น
อืม
ในคลิปเมื่อสักครู่อีกฝั่งหนึ่ง คนที่ทำหน้าที่อบรมหมู่อาร์มอย่าง ต่อเนื่องเสียงดูอบอุ่นนะแต่ว่า
อืม
มันแฝงด้วยความเด็ดขาดเป็นพลตรี
ค่ะ
พลตรี
ค่ะ
พลตรี ครับ <laughs> เอาละครับเอาละครับเอาไว้กลางๆรายการเราจะหยิบคลิปนี้มาเจาะลึกกันนะครับ